โรงเรียนบ้านวังวน โรงเรียนดีใกล้บ้าน เปิดรับสมัครนักเรียน เพื่อพัฒนาวินัยเชิงบวกด้วยกระบวนการจิตศึกษาและ PBL มีแนวทางในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ในปีการศึกษา 2566 นี้ โรงเรียนบ้านวังวน เปิดรับสมัครนักเรียน ตั้งแต่อายุ 3 ปีขึ้นไป ในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2566 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนจะเริ่มทำการรับสมัครตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ให้เตรียมหลักฐานในการสมัครเข้าเรียนของพี่ๆอนุบาล และพี่ๆประถมศึกษา ดังนี้ 1. ใบสูติบัตรหรือใบเกิดของผู้สมัครเข้าเรียน 2. ทะเบียนบ้านของนักเรียนและผู้ปกครอง 3. บัตรประชาชนพ่อและแม่ 4. บัตรประชาชนผู้ปกครองที่เด็กอาศัยอยู่ด้วย ถ้าย้ายมาจากโรงเรียนอื่น ให้นำหลักฐานการเรียนมาด้วย หรือถ้ายังไม่พร้อม ก็ให้มาแจ้งคุณครูไว้ก่อน ก่อนมาสมัครเข้าเรียน ทางโรงเรียนขอขายของก่อน ว่าโรงเรียนมีดียังไง โรงเรียนบ้านวังวนของเรา เป็นโรงเรียนนำร่องในเขตพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ซึ่งทั่วประเทศตอนนี้มีอยู่ 19 จังหวัด โรงเรียนบ้านวังวน มีนวัตกรรมการศึกษาที่จะนำมาพัฒนาบุตรหลานของทุกๆท่าน เรียกว่า นวัตกรรมจิตศึกษา คือการพัฒนาปัญญาภายใน หรือพัฒนาการเรียนรู้และความงอกงามจากด้านในจากจิตใจ เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง นำตนเองไปสู่การคิดเชิงจริยธรรมขั้นสูง ใช้วินัยเชิงบวก พัฒนาเซลล์ รวมถึงพัฒนา EF ซึ่ง EF คือความสามารถที่เกิดจากการทำงานของสมองส่วนหน้า ที่ช่วยให้คนเราสามารถควบคุมความคิดอารมณ์พฤติกรรม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตนต้องการสำเร็จ ในด้านการพัฒนาทักษะทางวิชาการ ชั้นอนุบาลสอนด้วยกระบวนการ Play-Based Learning หรือการเรียนรู้ผ่านการเล่น โดยมี 5 งาน คืองานบ้าน งานสวน งานครัว กระบวนการเหล่านี้ ไม่ใช่การให้เด็กถูพื้นอย่างจริงจัง กวาดบ้านอย่างบ้าคลั่ง หรือฝึกต้มผัดแกงทอดให้เป็นเชฟกระทะเหล็ก แต่มันคืองานที่เมื่อเด็กทำแล้ว จะได้ความแข็งแรงของร่างกาย กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ยังได้เรียนรู้จังหวะชีวิต ความสม่ำเสมอ ได้ลองเป็นผู้สังเกตการณ์ วางแผนลำดับขั้นตอน ระดับชั้นประถมศึกษา เราเรียกว่า PBL หรือการเรียนรู้ผ่านกระบวนการแก้ปัญหา เด็กๆ จะถูกฝึกให้คิดแก้ปัญหาอย่างเป็นกระบวนการ มีขั้นตอน มีเหตุผลด้วยตนเอง ทำงานเป็นทีมและนำเสนอสิ่งที่ตัวเองทำ เป็นทักษะที่โลกต้องการในอนาคต ในศตวรรษที่ 21 ที่สำคัญ สนุกไม่น่าเบื่อ ไม่ต้องนั่งเหงาอยู่ในห้อง เรียนรู้กับสถานที่จริง แหล่งเรียนรู้จริง เพราะฉะนั้นมีโรงเรียนดีๆ ใกล้บ้าน ขนาดนี้มาเรียนกับพี่ๆ โรงเรียนบ้านวังวนกันเถอะครับ รออยู่นะ